สวัสดีค่ะนี่จะพามากินทุเรียน นี่ หอมมากเลย ตอนแรกว่าจะกินกับข้าว ข้าวสวย แต่ว่า ข้าวหมด เดี๋ยว กินเยอะไม่ได้ค่ะ มันร้อนใน เรากิน วันหนึ่งเรากินได้สูงสุดไม่กี่พูย เดี๋ยวเรา อันนี้ให้ดูดีกว่า มันก็จะแบบกินเลย อืม ฟินเลย หน้าก็จะสดเนี่ยนะคะว่าอาบน้ำแล้วนะคะ แปรงฟันแล้วแล้วก็มากินทุเรียนค่ะ แล้วก็จะได้ไปแปรงฟันอีกรอบหนึ่ง ต้องขออภัยคนที่ไม่กินทุเรียนด้วยนะคะ อิ่มแล้ว อันนี้น้ำเก๊กฮวยของเรา เก๊กฮวยจริงๆนะคะ ไม่ใช่เก๊กฮวยปลอม <laughs> โอเค ปกติเราจะกินเก๊กฮวยมีฟองนะคะ แต่ว่านี้เก๊กฮวยจริงๆ ไม่มีฟอง พอแล้ว เดี๋ยวไปกินต่อ บ๊ายบาย ติดฟันเลยนี่